สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เรามาเลี้ยงตะปูนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นประเพณีนะคะของคนอีสานเรานะคะ อันนี้ก็จะเลี้ยงทุกพุธแรกเดือน6นะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็กำลังจัดเตรียมสิ่งของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่บ้านนะคะ ที่ต้มมานะคะ ก็จะมีประเพณีแบบดั้งเดิมของเราก็จะมี เหล้าขวดไก่ตัวอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวก็รอชาวบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้มันก็เช้าอยู่นะคะ คนก็กำลังเริ่มทยอยมานะคะ เดี๋ยวก็ รอบรรยากาศ
ผู้ได้ฮ้อนก็เอาเก้าอี้ไปนั่งในน้ำมันค่อยสิเย็น
อันนี้ก็จะเป็นพวกช้างม้านะคะ พวกนางรำพวกอะไรต่างๆนะคะ องค์พญานาคอะไรนะคะ แล้วก็จะมาส่งน้ำตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะจัดเตรียมนะคะ จัดเตรียมออกมานะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศ
รถเกียงอ่ะบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่บ่เดี๋ยว
ขอทายในเด้อนี่สาวๆทั้งหลายเนี่ย
เราก็จะไปพุ่นต้นรถเต้นอยู่พุ่นน่ะ สองคันพุ่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้ไปฟัง
อ้าวทำไมไปนั่งตากแดด <laughs> กว่าจะเสร็จมันตั้งนาน เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นสระน้ำวัดนะคะ ตอนนี้ก็จะรอนะคะ รอให้ทุกคนออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวก็จะพาดูนะคะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก็เพราะว่า ก็รอนะคะ รอเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านนะคะ ออกมานะคะก็ ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่นะคะก็จะเตรียมการนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา พรมน้ำอบน้ำหอมตรงนี้นะคะ
เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวก็นั่งรอเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านก่อนนะคะ ใครออกมาเช้าก็ทำพิธีอะไรรอนะคะ
ดูหน้า
พรมน้ำอบน้ำหอมนะคะ ให้ช้างม้านะคะ
ดูหน้ามานั่งเก้าอี้เอาเก้าอี้หน่อย
พญานาคนะคะนะคะ แล้วก็จะมีพวกของอะไรตรงนู้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นปู่นะคะเนี่ยค่ะ ดีมากเลยนะคะหรือบรรยากาศ
เอาเก้าอี้มานั่งดูมานั่งบนเก้าอี้
นี่ค่ะ
มานั่งมานี่เอาตัวนี้ไปเอามาใหม่ไหม
สมัยตอนเป็นเด็กจำได้ว่านะคะ
มานี่
เคยจำได้ว่านะคะ มาตักน้ำนะคะตอน
นี่รองเท้าอยู่มันไปไหม
ประมาณน่าจะ4 โมง 5 โมงแล้วนะคะ แล้วก็ เห็นคนกระโดดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีต้นขี้เหล็กนะคะ ก็น่าจะเป็น ฮะ ก็สิปูนั่นแหล้ว ใส่ส่งอัน ส่งคือผู้เฒ่าแหม ส่งอันสามส่วนจังซี้
เข้าในกล้องติ คือจั่งใด
ฮะ แล้วก็นั่งอยู่ก็ตีลังกาลง เอ้า เห็นแต่ฉันนั่นเรียนอยู่อัน ม.1 พุ้นนะ
โอ้
มาตักน้ำสิ 5 โมงแลงแล้วล่ะ แต่กี้มันสิมีกอขี้เหล็กอยู่หม่องนี้กอหนึ่ง เออ ก็ของแท้แหล้วเนาะ บัดว่า อ้าว พ่อใหญ่กำพร้าตกน้ำไง พ่อใหญ่กำพร้านั่งเสียบเบ็ดอยู่พู้น
เป็นหมาแล้ว
นั่นล่ะ ก็เลยเห็นตั้งแต่นั้นมาก็เลยอัน นี่นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะ